นอกจากการสูบบุหรี่ที่จะทำให้เป็นมะเร็งปอดได้แล้วนั้น ยังมีสาเหตุอื่นๆอีกนะคะ ที่สามารถทำให้เราเป็นมะเร็งปอดได้ค่ะ สวัสดีค่ะ BimNattana มาแล้วนะคะ ถ้าพบกับบิ่มนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเรื่องของสุขภาพสุขภาพสุขภาพนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะบิ่มก็จะมาพูดถึงในเรื่องของมะเร็งปอดค่ะ พูดถึงมะเร็งปอดนะคะ หลายคนนะคะ ก็อาจจะคิดถึงว่า เอ๊ะ มะเร็งปอดน่าจะเกิดมาจากการสูบบุหรี่นั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะ มะเร็งปอดนะคะ ก็เกิดมาจากการสูบบุหรี่ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้ววันนี้ทุกท่านทราบไหมคะว่า นอกจากการสูบบุหรี่ที่จะทำให้เป็นมะเร็งปอดได้แล้วนั้น ยังมีสาเหตุอื่นๆอีกนะคะ ที่สามารถทำให้เราเป็นมะเร็งปอดได้ค่ะ และวันนี้นะคะบิ่มก็จะมาพูดถึงสาเหตุที่ทำให้เราเป็นมะเร็งปอดได้นอกจากบุหรี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีสาเหตุอะไรบ้างค่ะ มะเร็งปอดเป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นในหลอดลมของปอดนะคะทำให้อากาศไม่สามารถไหลผ่านเข้าออกได้ตามปกติค่ะ การแลกเปลี่ยนออกซิเจนจะน้อยลง ร่างกายจะขาดออกซิเจนนะคะ จึงมักมีอาการหายใจเหนื่อยหอบ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีรอยโรคที่ยังก่อให้เกิดการระคายเคืองด้วยค่ะ ถ้าโรคมะเร็งลุกลามก็จะเข้าเส้นเลือดด้วยค่ะ จะทำให้อาการไอนั้นนะคะ มีการไอเป็นเลือดได้ค่ะ มะเร็งปอดมักพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ และพบในผู้ชายที่อายุ 35 ปีขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุของการเกิดมะเร็งปอดกันนะคะ สาเหตุของมะเร็งปอดมีหลาย ๆ ปัจจัยรวมกันค่ะ แต่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการสูบบุหรี่นั่นเองนะคะ ในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งปอดจะมีประวัติการสูบบุหรี่ประมาณถึง 90% เลยค่ะ นอกจากผู้ที่สูบบุหรี่เองแล้ว บุคคลเคียงข้างที่ได้รับควันจากบุหรี่ทำให้มีโอกาสเกิดการเป็นมะเร็งปอดสูงด้วยเช่นกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเราเลิกสูบบุหรี่ก็ช่วยลดการเกิดมะเร็งปอดลงไปได้อีกนั่นเองค่ะ และนอกจากการสูบบุหรี่ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดมะเร็งปอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุอื่น ๆ กันบ้างค่ะว่ามีสาเหตุอะไรนะคะ ที่ยังทำให้เราเป็นมะเร็งปอดได้อีกนะคะ สาเหตุอื่น ๆนะคะ ก็อาจจะได้แก่ 1 พันธุกรรมค่ะ จากการศึกษาบางครั้งนะคะ พบว่ามะเร็งปอดอาจมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพันธุกรรมชนิดที่ไม่ถ่ายทอดค่ะ 2. สารเคมีบางชนิด เช่น พวกไนเตรตนะคะ ซึ่งสามารถทำให้เกิดมะเร็งปอดในสัตว์ทดลองได้ค่ะ 3. สิ่งแวดล้อมที่มีมลภาวะบางชนิดสูง เช่น การปนเปื้อนสารอาร์เซนิก หรือสารแอสเบสโตสนะคะ อาจเพิ่มโอกาสเป็นมะเร็งปอดได้ค่ะ 4. ส่วนไวรัสหรือแบคทีเรียค่ะ ไวรัสและแบคทีเรียนะคะ ก็สามารถทำให้เราเกิดโรคมะเร็งปอดได้ด้วยเช่นกัน โห เพราะว่าอะไรคะ เชื้อลงปอดใช่ไหมคะ แล้วก็ไปทำลายปอดของเราค่ะ อันนี้น่ากลัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งช่วงนี้นะคะ ก็จะมีโรคไวรัสระบาดต่างๆ มากมายนะคะ ไวรัสที่เราเห็นกันนะคะ เปลี่ยนนะคะ กลายพันธุ์แล้วกลายพันธุ์อีกนะคะ ไม่รู้จะเป็นไวรัสอะไรกันบ้างนะคะ ทางที่ดีนะคะ เราก็ควรดูแลตัวเองนะคะ ให้ห่างไกลจากไวรัสด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่ามะเร็งนั้นนะคะ เกิดจากการสะสมและการกลายพันธุ์ด้วยเช่นกันค่ะ เราก็ได้ทราบไปแล้วนะคะว่านอกจากการสูบบุหรี่แล้วนะคะ ก็ยังมีสาเหตุอื่นๆนะคะ ที่ทำให้เราเกิดโรคมะเร็งปอดได้เช่นกันค่ะ บิ่มก็จะมีเคสผู้ป่วยนะคะที่มีการทำงานนะคะ อยู่เกี่ยวกับเครื่องจักรอะค่ะ ทีนี้ก็จะมีการใช้น้ำยาหล่อเย็นนะคะเขาเรียกว่าน้ำยาคูลแลนต์อะไรแบบนี้นะคะ และมีการสูดดมเข้าไปค่ะ ตรงนี้นะคะก็ทำให้เกิดปอดอะค่ะ เกิดการอักเสบนะคะ และมีอาการไอ มีอาการแบบค่อนข้างจะแบบทำให้เรานะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการรักษาให้หายขาดนะคะ ก็สามารถกลายเป็นมะเร็งปอดได้เช่นกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะ หลังจากการหายแล้วนะคะ ก็ยังทำให้ปอดของเรานั้นนะคะ มีรอยแผลเป็นอยู่ด้วยค่ะ และเจ้ารอยนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดอยู่ไปนานๆอยู่ไปนานๆนะคะ ก็อาจจะกลายเป็นมะเร็งปอดได้เช่นกันค่ะ ขึ้นชื่อว่ามะเร็งแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนก็น่ากลัวทั้งนั้นนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ 5 หมู่ในแต่ละวันค่ะ ออกกำลังกายนะคะ ตามความเหมาะสมของร่างกายค่ะ และพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็จะเป็นการเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้กับเราเบื้องต้นค่ะ เพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรานั้นนะคะ จะช่วยปกป้องร่างกายของเรานะคะ เป็นกำแพงให้กับร่างกายของเราต่อสู้กับโรคต่างๆ ในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ออกไปให้ผู้อื่นและคนที่คุณรักได้เห็นกันนะคะ คลิปนี้บิ่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ